สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆนะคะ เกิดขึ้นที่บาฮาวาลาปัวประเทศปากีสถาน คือมันเป็นวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2017 ก่อนวันอีดิลฟิตรีแค่วันเดียวเองค่ะ
ครับ เป็นช่วงเทศกาลสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำซึ่งเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ มันลุกลามกลายเป็นทะเลเพลิงครั้งใหญ่เลย มีคนเสียชีวิตไปมากกว่า 200 คน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดจากข้อมูลที่เรามีกันนะคะ
ครับ เหตุการณ์นี้จริง ๆ มันสะท้อนปัญหาที่ซับซ้อนกว่าแค่อุบัติเหตุทั่วๆไปนะครับ มันมีเรื่องของความยากจนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็การขาดความตระหนักถึงอันตรายร้ายแรง
ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากรถบรรทุกคันหนึ่งค่ะ คันใหญ่เลย บรรทุกน้ำมันเบนซินตั้ง 40,000 ลิตร
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากค่ะ กำลังจะไปเมืองลาฮอร์ แต่พอขับมาใกล้ๆเมืองอาเมดปูตะวันออกเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คือยางรถระเบิด
ครับ
รถก็เลยเสียหลักควบคุมไม่ได้ แล้วก็พลิกคว่ำลงข้างทางไปเลย
แต่เหมือนคนขับรอดมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โชคดีมาก คนขับรอดมาได้ แล้วเขาก็รู้ทันทีเลยว่ามันอันตรายมาก ก็พยายามตะโกนเตือนชาวบ้านที่เริ่มออกมาดูกันแล้ว
อืแต่เหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ค่ะ เหมือนเสียงเตือนมันหายไปเลย เพราะข่าวรถน้ำมันคว่ำนี่มันกระจายไปเร็วมากในหมู่บ้านแถวนั้น ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ
ครับผม
พอน้ำมันรั่วออกมาเนี่ยในสายตาพวกเขามันก็เหมือนกับโชคหล่นทับหรือของขวัญจากฟ้าอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ครับ เข้าใจได้เลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นคงจะวุ่นวายมาก
วุ่นวายมากค่ะ ภาพที่เราได้จากข้อมูลคือชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะคะ ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง เด็กๆ พากันเอาภาชนะเท่าที่หาได้ พวกถัง หม้อ ขวด วิ่งเข้าไปจะไปรองน้ำมันที่รั่วออกมา
อืม
ตำรวจทางหลวงก็พยายามกันพื้นที่นะคะ แต่ว่าเอาไม่อยู่ คนเยอะมาก
ครับ ฝูงชนคงไม่ฟังแล้วตอนนั้น
ไม่ฟังเลยค่ะ เบียดเสียดกันเข้าไปใกล้ๆรถบรรทุก ใกล้กองน้ำมัน ทั้งๆที่มันอันตรายมาก
คือปฏิกิริยาแบบนี้มันสะท้อนภาวะความสิ้นหวังเหมือนกันนะครับ ความยากจนมันบีบคั้นมากๆ จนคนอาจจะมองข้ามอันตรายไปเลย เพื่อโอกาสเล็กๆ น้อยๆที่จะได้เชื้อเพลิงฟรีๆ อาจจะเอาไปใช้เองหรือเอาไปขายต่อได้บ้าง พวกเขาอาจจะไม่ได้นึกถึง หรืออาจจะลืมนึกไปว่าไอระเหยของน้ำมันเบนซินที่มันระเหยออกมาเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน มันสะสมอยู่ในอากาศ รอแค่ประกายไฟนิดเดียวจริงๆ
แล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะนอกเหนือจากความยากจน เช่นแบบว่าขาดความรู้เรื่องความปลอดภัยพื้นฐานไปเลยหรือเปล่า
เป็นไปได้ครับ แน่นอนว่าการขาดความรู้ของเข้าใจเรื่องสารไวไฟเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอยู่แล้ว ในพื้นที่ห่างไกลการให้ความรู้เรื่องพวกนี้อาจจะไม่ทั่วถึงจริง ๆ แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ชี้ไปที่แรงกดดันทางเศรษฐกิจนะครับ ที่มันรุนแรงมากจริง ๆ จนทำให้การประเมินความเสี่ยงมันผิดเพี้ยนไป คือความจำเป็นเฉพาะหน้ามันสำคัญกว่าอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ แล้วสุดท้ายหายนะมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ หลังจากรถคว่ำไปประมาณสัก45 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะ ก็เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นมาเลยรุนแรงมาก
ครับ
คาดกันว่าอาจจะมาจากประกายไฟเล็กๆ อาจจะมีใครสักคนจุดบุหรี่แถวนั้น
แค่นั้นก็พอแล้วครับ สำหรับไอระเหยน้ำมันที่มันสะสมตัวหนาแน่นขนาดนั้น พอมันเจอประกายไฟ มันก็ลุกพรึบกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ทันทีเลย
ภาพจากรายงานนี้คือสลดใจมากค่ะ เปลวไฟมันโหมใส่ฝูงชนที่รุมล้อมรถอยู่ แรงระเบิดความร้อนสูงทำให้คนจำนวนมากถูกไฟคลอกเสียชีวิตทันที สภาพคือไหม้เกรียมเลย
ครับ น่ากลัวมาก
เสียงกรีดร้องคงดังระงมไปหมด แล้วไฟมันยังลามไปติดรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ใกล้ๆอีกเป็น10คันเลยค่ะ
เกิดระเบิดตามมาอีก
ใช่ค่ะ ระเบิดย่อยๆ ตามมาอีกหลายครั้ง สุดท้ายก็เหลือแต่ซากรถบิดเบี้ยวกับร่างผู้เสียชีวิตที่ไหม้จนจำแทบไม่ได้
ผลกระทบมันรุนแรงมากนะครับ เกินกว่าที่ระบบสาธารณสุขในพื้นที่ตอนนั้นจะรับมือได้ ยอดผู้เสียชีวิตสุดท้ายนี่สูงกว่า 219 คนเลยนะครับ บาดเจ็บสาหัสอีกเป็นร้อย
โหเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
โรงพยาบาลนี่เต็มหมดเลยครับ ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ทหารช่วยลำเลียงผู้บาดเจ็บอาการหนักๆ ส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ในเมือง
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการระบุตัวตนผู้เสียชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ตามมาเลย เพราะสภาพศพส่วนใหญ่ไหม้เกรียมมาก การจะระบุว่าเป็นใครเนี่ยต้องอาศัยการตรวจ DNA อย่างเดียวเลย ซึ่งมันซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลานานมาก
มันกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตไปเลยนะคะ ทั้งตัวอุบัติเหตุ ความสูญเสีย แล้วก็ความยากลำบากในการจัดการหลังจากนั้นอีก
ครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความเปราะบางเลยนะครับ คือพอภัยพิบัติทางอุบัติเหตุแบบเนี้ยมันมาเกิดในพื้นที่ที่มีปัญหาความยากจนอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับการที่คนอาจจะยังขาดความรู้ ความตระหนักเรื่องความปลอดภัยพื้นฐาน ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาน่าสะเทือนใจ แล้วก็สร้างความเสียหายรุนแรงขนาดนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องการตัดสินใจพลาดของคนไม่กี่คน แต่มันสะท้อนปัญหาในระดับโครงสร้างด้วย
ค่ะ สรุปได้ว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุรถน้ำมันคว่ำธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่มันเป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ ที่เกิดจากความเชื่อมโยงกันของความยากจน การขาดโอกาส แล้วก็การขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องอันตรายใกล้ตัวมากๆ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีค่ะ